อ้าวเด็กๆมากินข้าวกันเร็ว กินข้าวตอนเย็นกันแล้ว น้องสีเทาน้องทองแดง ดำปื้อดำปื้อกินเก่งเลย กินเก็บหมดแล้วนะครับเดี๋ยวมาเติมใหม่เดี๋ยวให้แม่เติมใหม่นะครับแม่เติมไปแม่เติมไปครับ กินให้อิ่มนะครับเด็กๆหลวงปู่ไม่อยู่ ตอนดึกก็ระมัดระวังตัวเลยนะลูกนะ นอนสูงๆนะลูกเด้อหาที่หลบนอนกล่องกระดาษให้อุ่นๆเด้อ โอ้ใครอยู่ในกรงนี่โอ้น้องๆเจ็บป่วยโอ้ดีขึ้นมาแล้วดีขึ้นทุกตัวแล้วนะครับเนาะโอ้ยน่ารักน่ารักทุกตัวครับ ไอ้นี่ตัวน่าสงสารมากเลยครับ กินข้าวกันแล้วเดี๋ยวก็หายนะลูกเนาะ กินให้อิ่มนะครับเด็กๆพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับเด็กๆก็กินให้อิ่มทุกตัวนะนอนหลับดีฝันดีนะลูกเด้อ หลวงปู่ไม่อยู่นะนอนนอนแทนหลวงปู่ก็ได้นอนบนเตียงหลวงปู่ก็ได้นะลูกเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กันนะครับแล้วขอขอ เอฟ ซี หลวงปู่ทุกคน กดไลค์กดแชร์กดดูให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถ่ายให้ดูใหม่นะครับขอให้ทุกคนรักแมว ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ